แรมกี่ห้องกี่ห้อง ตอนนี้ใช้กฎหมาย ข้อบังคับ ฉบับเดียวกันเลย นะคะ อย่างแม้กระทั่งโรงแรมเกสต์เฮาส์ไม่กี่ห้องก็ใช้ กฎหมายฉบับเดียวกัน ซึ่งเป็นปัญหามาก มาก ยังไม่ได้รับการแก้ไข แล้วก็ช่วงที่ปิดนี้ โรงแรมเล็กๆ ซึ่งเขาไม่มีใบอนุญาต โรงแรม ก็ธนาคารก็ไม่ให้เงินที่จะมาต่อลมหายใจแล้วก็มารีโนเวทที่เตรียมจะรับนักท่องเที่ยว ซึ่งจะเริ่มเดือนหน้าแล้วนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยว ท่านพยายามแก้ปัญหาว่า ยกโรงแรมที่โรงแรมขนาดเล็ก ที่มีไม่เกิน สามสิบ เตียง ให้ออกจากกระทรวงมหาดไทย ให้ไปอยู่กรมการท่องเที่ยวนะคะ มีข้อบังคับ หนึ่ง สอง สาม คุณก็ไปแก้ไขมา แล้วหลังจากนั้นถึงจะไปขอเงินกู้จากธนาคารได้นะคะ แล้วก็ต้องฝากท่านอีกส่วนหนึ่งว่า ทางนโยบายของแบงก์ชาติ บอกว่าให้ธนาคารต่างๆช่วยผู้ประกอบการ แต่จริงๆแล้ว ไม่มีความจริงใจแล้วก็ความตั้งใจที่จะช่วยจริงๆนะคะ แถมปัจจุบันนี้มีโรงแรมเยอะมาก ที่โดนยึดไปแล้ว แล้วกำลังมีโนติสที่อยากจะยึดอีก เป็นการทำลายนะคะ ผู้ประกอบการซึ่งเป็นกำลังหลักสำคัญไม่ใช่ว่าจะให้ความสำคัญเฉพาะโรงแรมใหญ่ๆนะคะ โรงแรมใหญ่ๆก็พอมีทุนสำรองบ้าง แต่สามปีที่ผ่านมานี้เลือดไหลก็จะเหลือขนาดคนที่แข็งแรงนี้ก็เกือบจะหมดตัวแล้วค่ะ แล้วก็โรงแรมที่เปิดอยู่ปัจจุบันนะคะ ส่วนตัวดิฉันก็มีอยู่ แปดเก้า โรงแรม บางโรงแรมนะคะ เปิดขาดทุนมากกว่าปิด แต่เราจำเป็นต้องเปิด เราต้องดูแลพนักงาน แล้วก็พอจะเปิดเพิ่มเติม เสียหายหมดทุกอย่าง ก็ต้องมีงบมาซ่อมแซม อันนี้ปัญหาอยู่ที่ ธนาคาร ที่จะต้องมาพิจารณาใหม่ว่า คนไหนที่ควรที่จะให้เงินเขาช่วยเหลืออย่างรายเล็กๆนะคะ ถ้าให้เขาห้าแสนล้านหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะกลับมาเปิดทำธุรกิจได้ นะคะ แล้วก็มีต่างชาติที่คอยจ้องที่จะมาฮุบซื้อโรงแรม ที่โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเยอะ ซึ่งดิฉันทำโรงแรมดิฉันอยากจะอธิบายให้ท่านเพิ่มเติมว่า ถ้าสมมติว่าธุรกิจของคนไทยไปอยู่ในต่างชาติหมด เวลาเหมือนโรงแรมของดิฉันลูกค้ามาใช้ ร้อยล้าน โอนผ่านแบงก์ชาติมาหมด เราต้องไปเสียแวตทันทีไม่เสียโดนปรับ แล้วจะรู้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของต่างชาตินะคะ เขาโอนเงินอยู่ที่ต่างประเทศ เขามีรายได้ร้อยล้าน เขาอาจจะโอนเงินที่เขาได้รับในต่างประเทศเข้ามา สามสิบ ล้าน สี่สิบ ล้าน เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ทางรัฐบาลนับตัวเลขนักท่องเที่ยวว่าเข้ามาเยอะอย่างนี้ รายได้จะเยอะอย่างนี้ ตัวเลขที่มันไม่จริงนะคะ มันจะโดนอยู่ในต่างประเทศ ฉะนั้นธุรกิจท่องเที่ยวนี้เป็นการกระจายรายได้ที่แท้จริงนะคะ ถ้าสมมติว่าทำให้ธุรกิจนี้ผู้ประกอบการที่ระดับกลางระดับล่างนี้ล้มไปเนี่ย ก็จะเหมือนกับเป็นรากหญ้านะคะ อย่างที่สวิตเซอร์แลนด์เราไปพักบางทีโรงแรมเล็กๆที่สามีภรรยาดูแล เขาก็มีกฎหมายคนละฉบับ แต่ของเรานี้ไปใช้ฉบับเดียวกันอย่างนั้นมันไม่ได้นะคะ ฝากท่านให้ช่วยนำเสนอ ถึงแม้ว่าวุฒิสภาเป็นกลั่นกรองกฎหมาย แต่ก็มีโอกาสที่จะนำเสนอต่อรัฐบาลได้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะค่ะ นักท่องเที่ยวอยากมา เพราะทางฝ่ายการตลาดของดิฉันก็จะรายงานตลอดเลยว่านักท่องเที่ยวอยากจะมา แต่ด้วยที่ว่าการเดินทางเครื่องบินอาจจะมีปัญหาเรื่องสงคราม เอ่อของรัสเซียอะไรต่างๆเนี่ย ก็เป็นการเมืองอีก ซึ่งบางสายนี้ปกตินี่บินตรง charter flight เข้ามาภูเก็ตหรือว่าเมืองไทยบินมาไม่ได้ แล้วท่านเตรียมรับนักท่องเที่ยว แต่ไม่มีนักท่องเที่ยวมานะคะ แล้วก็บางประเทศ โดยเฉพาะแถวแถบรัสเซียชื่อก็แปลกที่ฉันจำไม่ได้ วันนั้นทางฝ่ายการตลาดมารายงานว่าให้ช่วยบอกทาง เอ่อ เอ โอ ที หรือว่ากระทรวงท่องเที่ยวหรือว่ารัฐบาลด้วยว่าบางประเทศที่เขาอยากจะมาแต่ว่าไม่ได้ไม่มีสล็อตอะไรอีกหลายๆอย่าง ฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากเลยค่ะ แล้วโดยเฉพาะการบินไทยนะคะ เมื่อก่อนเคยมีบินตรงเข้าภูเก็ต ตอนนี้ตัดหมดเลย บินเข้ากรุงเทพอย่างเดียว เพราะว่าบินตรงมาภูเก็ตไม่มีรายได้คาโก้ ก็เลยตัดเลยค่ะ ลงเฉพาะกรุงเทพแล้วก็ต้องต่อเครื่องมาอีก ซึ่งบางประเทศนี้นั่งเครื่องบินมาสิบกว่าชั่วโมงมาต่อเครื่องอีก ก็ทำให้เขาไม่อยากมานะคะ ถ้าฉะนั้นภูเก็ตเนี่ยเป็นรายได้หลักของประเทศนะคะ ด้านท่องเที่ยว ถ้าไม่ช่วยภูเก็ต แล้วประเทศชาติจะอยู่รอดยังไง ตอนนี้เราเหลือแต่ท่องเที่ยวอย่างเดียวที่จะฟื้นรายได้ให้กับประเทศชาติได้เร็วที่สุดนะคะ วันนี้ก็ขอฝากท่านว่าปัญหาอะไรต่างๆเลยเนี่ย พวกเราชาวภูเก็ต เราก็พร้อมใจกันที่จะช่วยกันแก้ปัญหานะคะ อ๋อ อีกส่วนหนึ่งค่ะ อยากจะฝากว่าเรื่องอาหารแพงจริงๆ แม้กระทั่งผู้ที่มีอันจะกินไปกินแล้วยังสะดุ้งเลยค่ะ ฉะนั้นอยากจะฝากทางพาณิชย์จังหวัด ให้ไปเริ่มต้นที่ร้านอาหารดังๆก่อน ว่าหนึ่ง คือจริงๆแล้วโรงแรมคอสเราจะอยู่ประมาณ สามสิบสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แต่ดิฉันไปนั่งทานแม้กระทั่งก๋วยเตี๋ยว ดูแล้วมีแต่เส้นเส้นบะหมี่แล้วก็ไม่มีอะไรเลย แล้วทำไมมันขายแพงจังเลย แล้วกินก็ไม่อิ่มเล็กอีกนะคะ เราเองขนาดเราคนภูเก็ตเรายังรู้สึก ฉะนั้นเราต้องแก้ปัญหา อันนี้เป็นภาพพจน์ที่ทำให้เสียหายมาก คนจะพูดว่าภูเก็ตแพงแพงแพงพอกินแล้วเช็คบิลตกใจ พอไปกินอีสานกับทางเหนือก็ตกใจเหมือนกันว่าเขาคิดถูกหรือเปล่า เพราะว่าของเขานี้ถูกมากแล้วก็คิดว่าต้นทุนถึงจะขึ้น ก็ไม่น่าจะขึ้นมากถึงขนาดนั้น ฉะนั้นฝากพาณิชย์จังหวัดว่าให้ลองไปคุยกับแต่ร้านอาหารที่ดังๆที่นักท่องเที่ยวชอบไป ลดลงมาหน่อยนึงได้ไหม หรือว่าบางทีราคาเท่านี้แต่เพิ่มปริมาณให้เยอะขึ้น เพราะบางทีราคาอย่างสมมติว่าไอ้ผัดผักเหมียง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นิดเดียว กินแค่สองสามช้อน อันนี้ค่ะต้องฝากท่านรองผู้ว่านะคะ ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญภาพพจน์ของจังหวัดภูเก็ตเลย ทุกคนมาบอกว่าอย่ามาภูเก็ตแพงแพงโดยเฉพาะคนไทย เรามองข้ามนักท่องเที่ยวคนไทยไม่ได้นะคะ อันนี้ค่ะอยากจะฝากว่าให้ทุกๆคนเอ่ออยู่ได้นะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ